สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ตอนนี้น้องอยู่ที่กว๊านพะเยานะคะ แล้วก็น้องก็ยังอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ จานทิพย์ค่ะ ร้านอาหารชื่อจานทิพย์นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็น้องจะแวะทักทายเจ้าของร้านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรขายบ้างคะ
มีเป็นกุ้งเต้นปลาเผาเนี่ยค่ะ
อ๋อ ปลาเผานี่คือรับเขามาหรือว่าไงคะ
อ๋อปลาเผานี่เขาเอามาส่งค่ะ มาส่งใช่
ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ แล้วก็ไก่ย่างด้วยนะคะ
ใช่
ใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวน้องจะไปสั่งกับข้าวก่อนนะคะ ที่นี่มีส้มตำด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะส้มต
เราจะกินส้มตำแซ่บๆนะคะ
ต้องกราบขอบพระคุณครับคุณปิยกรรัตนะอาทินารัตนกุลครับผู้การคุณเสือนะครับ
เจ้า ที่นี่มีอาหารแนะนำอะไร
ที่มาคล้องพวงมาลัย
ำมัน
บ้างคะ
เป็นกำลังใจให้กับ
จะเป็นกุ้งเต้นนะคะพี่ปลาเผา
นักมวยทั้งคู่ใครจะอยู่ใครจะไปสักครู่ครับสำหรับมวยคู่
ต้มยำปลาดุกปลาคังเนี่ยค่ะ
เอาต้มยำปลาคัง
นี้
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
น้ำข้นน้ำใส
ต้มยำปลาคังนี่คือ
และสองชั่วโมงจากนี้เป็นต้นไปครับ
มาเอาจากกว๊านพะเยาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ขอเชิญทุกท่านพิสูจน์และชี้ความมันกับมวยไทยเจ็ดสีได้แล้วครับ
ปลาคังมันจะเป็น ชิเขาจะมาส่งนะคะทางกวานพะเยาเนี่ยค่ะ
เขาไปจับมาแล้วเขาจะมาส่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตัวมันใหญ่ไหมคะ
ตัวก็ใหญ่เหมือนกันนะคะแต่ว่ามันเขามาส่งถึงที่
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
มีส้มตำอะไรบ้างคะ
ส้มตำก็มีส้มตำไทยส้มตำปูปลาร้าส้มตำ
มวยไทยคู่ที่ ห้าสิบสอง
ทะเลส้มตำกุ้งฝอยเนี่ยค่ะ
เอาปูปลาร้าเผ็ดๆค่ะ
กลับมาพบกับท่านแล้วนะครับ
ค่ะ
ทุกๆวันอาทิตย์ที่นี่
ค่ะ
ค่ะ
ก
ที่เก่าเวลาเดิมครับแต่วันนี้ก็
็ เอาอะไรปลาเผา
เรียกว่าเข้มข้นครับ
ค่ะปลาเผา
แค่นี้ก่อนนะคะ
เพราะว่าเข้าสู่รอบแปดคน
สามอย่างนะคะ
สามอย่างค่ะ
สุดท้ายของ
ค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็กับข้าวน้องก็มาครบแล้วนะคะ ปลาเผาค่ะ อันนี้ แล้วก็อันนี้ต้มยำปลาคังนะคะ ที่เอามาจาก กวางพะเยานั่นเองนะคะ นี่ก็จะมีส้มตำนะคะ เผ็ดๆค่ะ ตอนนี้น้องก็จะมาชิมก่อนนะคะ ยั่วเพื่อนก่อนนะคะ
น่าคิดครับน่าคิดครับเดี๋ยวตามกันต่อ
เหมือนจะแซ่บนะคะ นี่นะคะ เนื้อปลาคังนะคะ
แชร์ได้สิบชิ้นในหนึ่งซอง
เนื้อนุ่มมากค่ะ อร่อยค่ะ แน่นด้วยค่ะ นี่เป็นเห็ดนะคะ เดี๋ยวน้องจะชิมปลาเผานะคะ เนื้อเยอะมากค่ะ ตัวใหญ่ด้วยค่ะ น้ำจิ้ม
อร่อยค่ะ
อืม เกิดมาแขนเตี้ยนะคะ ส้มตำค่ะ แซ่บๆค่ะ
เราเข้าสนามเจ็ดสีนะครับ
ยั่วๆค่ะ
ลงช่องเจ็ด เอช ดี ครับคู่แรกมวยรอบครับสองยกผ่านไปแล้วครับตั้งศอกดันไปข้างหน้า เป็นฉลามเสือโอ้โหมีเทฟรีครับ พยายามเต็มเหนียวแล้วครับแต่ว่าการโดนบล็อกโดนบล็อกด้วยพลังแขนที่เหนียวแน่นของฉลามเสือถือว่ามาถึงในขณะนี้นั้นดาบดำเจอของยากพอสมควร
ครับโอ้เราได้เห็นแล้วครับ
ค่ะที่นี่นะคะกับข้าวเขาอร่อยทุกอย่างนะคะเพราะน้องชิมเอง
เกมยืนเกมวิ่งเกมบดเกมซุกวงในของทางด้านฉลามเสือแต่เชื่อแน่ว่า ยกนี้ครับ
มดมากินนะคะไม่มีที่ไหนไม่อร่อยค่ะ
ดาบดำต้อง งัดไม้ตายเอาทีเด็ดมาใช้นะครับคือหมัดกับศอกแต่ว่าจังหวะวงในก็จะแก้ยังไงแล้วก็น้องต่อยหมัดยังไงครับ
ต้องอร่อยหมดนะคะ
มาดูนะครับดูว่าดาบดำครับทีมงานของปตททองทวี งัดไม้ไหนสู้กับฉลามเสือครับ
ครับ
อ่ามามาขนาดนั้นแล้วครับยกที่สามจะอะไรครับดันเข้ามา
ทรงเดิมครับ
โอ้โหดูกอดดูดูรู้เลยดูรัดคอดิโอ้โหเป็นถ้าไปพื้นที่คอหักได้ครับ
ฉลามเสือ
ค่ะ หลังจากนี้น้องก็จะมากินข้าวต่อนะคะ
เจอของที่เข้าไป
แล้วก็
เอาละครับกดดันแล้วนะครับ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จน้องก็จะเดินทางต่อนะคะ
ความกดดันดาบดำเลยครับ